สวัสดีครับวันนี้พบกับเก่งกาจที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมวันนี้มีรถอเนกประสงค์นะครับผมใช้งานได้หลากหลายเลยนะฮะมาแนะนำกันก่อนจะไปดูรถกันนะครับผมฝากที่ตั้งร้านกันก่อนเลยร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีคูขวาหนองจอกมีนบุรีกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะฮะอยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมมาไม่ถูกสามารถติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อจะไม่พลาดรถสวยๆที่จะมาแนะนำและรีวิวให้ดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้พามาดูรถคันนี้เลยคันนี้นะครับผมเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับผมบอดี้สวยๆแบบนี้ไปเลยเป็น TOYOTA VIGO สองจุดเจ็ด นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินติดตั้ง ซี เอ็น จี ใต้ท้องเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคันนี้ก็เดิมๆนะครับผมใบหน้าเครื่องเงียบๆนะครับผมสวยๆแบบนี้ไปเลยรถไม่มีอุบัติเหตุเลยครับผมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเลยนะครับผมล้อกระทะคู่หน้าเอาไปเลยนะผมขอบ สิบห้า นะครับผมพร้อมยางสภาพดีๆใช้งานได้ยาวๆส่วนด้านหลังจะได้เป็นล้อกระทะผ่านะครับผมพร้อมกับเสริมแหนบมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมคันนี้นะฮะกระจกไม่มีรอยร้าวแต่อย่างใดเลยนะครับผมวีโก้คันนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการนะครับผมผู้รับเหมานะฮะสามารถขนได้หมดเลยนี่นะครับผม ด้านข้างตรงนี้นะครับผมก็จะมีเป็น ประตูสองฝั่งเปิดได้นะครับผมประตูข้างอ่าเดี๋ยวน้องเก่งสาธิตให้ดูเลย นี่นะฮะ สามารถขนของได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับผมเครื่องมือช่างเครื่องปั่นไฟนะครับผมหรือจะเป็นจักรยานก็ได้นะครับผมเพราะว่าคันนี้ได้นี่มาเลยฝาท้ายนะครับผมเป็นฝาท้ายไฮดรอลิกนะครับผมสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงห้าร้อยกิโลกรัมเลยนะฮะใช้งานง่ายๆนะครับผมฝาท้ายไฮดรอลิกนะครับผมนี่สวยๆไปเลยสีขาวนะฮะ อันนี้อันเก่าเจ้าของเก่าน่าจะไปขนสีมานะครับผมแต่บอกได้เลยว่าเดิมมากๆนะครับผมนะฮะอะไรเป็นยังไงมาเราให้ไปอย่างนั้นเลยนะครับผม คันนี้ตรวจสอบเช็คสภาพรถนะครับผมผ่านการประเมินห้าดาวของผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับผม ห้าดาวเลยนะแล้วเปิดได้สองฝั่งเลยนะครับผมคันนี้ อ่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของภายนอกกันก่อนนะฮะ อ่ะ มาดูกันเลยผมว่าสวยมากๆเลยนะเหมาะมากๆเลยสำหรับ เจ้าของกิจการที่แบบอยากอยากได้รถไปใช้นะ นี่เปิดได้สองฝั่งตอนพี่แจ้งไปเลยครับผม นี่ สวยงามมากนะครับผมก็คือเราขนของไปนะครับผมแต่ไม่อยากยกนะเราก็เลื่อนลากยกกับเพื่อนอีกคนหนึ่งลงได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ถุงปูนนะครับผมถังทรายอิฐบล็อกขนไปได้หมดเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวมาสาธิตในส่วนของด้านหลังฝาท้าย นี่นะผมฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฮดรอลิกนะครับผมคันนี้ก็สามารถปรับได้นะครับผมลงมาถึงล่างสุดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวน้องเก่งก็จะทำคลิปนะครับผม แนะนำการใช้ในส่วนของฝาท้ายคันนี้นะครับผมอ่ะคันนี้ใครสนใจนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะอยู่ต่างจังหวัดเราส่งรถถึงหน้าบ้านเซ็นไฟแนนซ์ฟรีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอีกด้วยนะครับผม สามารถทักเข้ามาได้เลยที่ช่องทางด้านล่างนะครับผม ช่องทางด้านล่างติดต่อมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นที่บ้านเขียวนะครับผมที่ ไลน์ Official นะครับผมที่ แอท ที ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านในกันเลย ด้านในตัวรถนะครับบอกเลยว่าสภาพดีสภาพเดิมมากๆเลยนะครับผมรถสวยๆนะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีเทานะครับผมพวงมาลัย power นะฮะเกียร์ห้า speed แอร์เย็นมากนะครับผม คันนี้นะไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น โลรถเกือบสิบปีนะรถเก้าปีปีสิบห้านะครับผมก็ไมล์ยังถือว่าใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมเกียร์ก็คือเกียร์ห้า speed นะฮะเบรกมือใช้งานได้ปกติเลยอ่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรีโมทคอนโทรลนะครับผม control ในเรื่องของ ฝาท้ายด้านหลังเดี๋ยวน้องเก่งก็มาสาธิตแนะนำให้ดูนะฮะ สวยงามมาก นะครับผมแอร์เย็นนะคันนี้บอกเลยว่าแอร์เย็นมาก อ่าเดี๋ยวฟังเสียงแอร์ แอร์เย็นจริงๆนะครับผม แอร์ก็เป็นแอร์ manual นะฮะ ก็คือปุ่มแก๊สปรับได้สี่ระดับเลยสี่ช่อง ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้เอาไปเลยนะครับผมไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวอะไรติดครบหมดเลยนะครับผม นะฮะ แอร์แบ็กคันนี้ก็ยังมีมาให้ในส่วนของ สองลูกนะจะมีตรงนี้เลยพวงมาลัยนะครับผม เอส อาร์ เอส Airbag นะครับผมแล้วก็ส่วนตรงนั้นนะฮะ นี่ พวงมาลัยสามารถปรับได้นะครับผม ขึ้นลงนะฮะแล้วแต่ความสะดวก เลยนะฮะ สวยงามมากที่วางแก้วน้ำก็ยังมีมาให้นะครับผม ก็ถือว่ายังมีความสะดวกสบายอยู่ในส่วนของปีสิบห้านะครับผม เอกสาร MacBook อยู่ครบนะฮะคันนี้ใครสนใจนะครับผมน้องเก่งบอกเลยว่าคันนี้ราคาไม่ถึง สองแสน นะราคาไม่ถึง สองแสน ได้รถไปใช้งานอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาดูในห้องเครื่องกันเลย ห้องเครื่องคันนี้นะครับบอกเลยว่า สภาพดีมากๆย้ำเลยนะผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะติดตั้งแก๊ส ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผม เป็น ซี เอ็น จี สาม สามลูก อ่ามาดูกันเลย นะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดสักครู่นะครับ อ่ะ นี่เครื่องเดิมๆนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เอาไปเลยนะครับผมแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ กับ โตโยต้า วีโก้ คันนี้แผ่นเพจมอกอยู่ครบนะ นี่เลยตอนที่แจ้งไปว่านี่เราติดตั้งมาให้นะครับผม สวยงามมาก ใครที่สนใจนะผม คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อ่าเดี๋ยวแจ้งให้ทราบเลย ราคาคันนี้นะครับผมคุณลูกค้าใครนะครับผมที่สนใจอยากจะได้นะครับผมเจ้าของกิจการหรือว่าจะเป็นเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่เดือนละ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง คันนี้ผ่อนได้นะครับผมปี สองพันสิบห้า กับ โตโยต้า วีโก้ เครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด สนใจติดต่อมาได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับผมก็คือ Subscribe นั่นเองนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะไม่พลาดรถสวยๆที่จะมาแนะนำและรีวิวให้ดูสำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับ วีโก้ สองจุดเจ็ด คันนี้ปี สองพันสิบห้า ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ